กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คเรือนไมล์กันว่ามีไฟดวงไหนขาดบ้างหรือเทระบบเรือนไมล์ทั้งหมดนะครับ ปกติเราเปิดมันก็จะเป็นแค่แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คเรือนไมล์กันนะครับ เริ่มต้นด้วยการกดปุ่มนี้นะครับ กดไว้แล้วก็เปิดไฟหรี่หนึ่งครั้ง แล้วก็บิดกุญแจเป็น on ครับ แล้วก็ปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ ปิดไฟหรี่ แล้วก็กดปุ่ม trig สามครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม เท่านี้ครับ ระบบก็จะทำให้เห็นว่าไฟดวงไหนขาดหรือว่าผิดปกติไหม เท่านี้เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าไฟดวงไหนขาดหรือว่าผิดปกติในจอไมล์ของ jazzge นะครับ อันนี้จะเป็นเช็คเรื่องแบตเตอรี่ของรีโมทกดสตาร์ทนะครับ เท่านี้เองครับ สามารถพอท่านที่เช็คเรือนไมล์เสร็จแล้ว แล้วก็ไม่มีความผิดปกติ เราสามารถบิดกุญแจได้เลยครับ บิดปิด off ไปได้เลยครับ แล้วก็เปิดใหม่มันก็จะเหมือนเดิมครับ ไม่มีแบบเป็นแบบกระพริบแบบเมื่อกี้นี้ ไปลองทำกันดูได้นะครับ